มามาจ้า มาแล้วจ้า เนี่ย นี่เลยจ้า ได้เวลาลงเมล็ดแล้วนะคะ ถือว่าลงช้านะ ถือว่าลงช้า ผัดวันประกันพรุ่ง จนได้มาถึงณจุดนี้ จริงๆแล้วเขาต้องโตนิดนึงแล้วนะคะ อ่า ปีนี้มีลงดอกดาวดาวเรืองจ้า ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดไหม เพราะว่ามันเป็นเสี้ยวๆ ไม่เคยปลูกเหมือนกัน เคยซื้อแต่เป็นเมล็ดเมล็ดมาปลูกนะ อ่ะ ลองดู แล้วก็มีดอกไม้นะ อันนี้ก็จำพวกดอกไม้นะจ๊ะ อันนี้ก็ดอกไม้หมดนะ ก็ถือว่าปลูกช้านะ แต่ก็ก็ดูค่ะ อาจจะได้สายหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ อันนี้ก็อะไรเนี่ย โทมอสบิ๊ก ก็คือโทมอสลูกใหญ่ๆ เขียนให้มันเข้าใจง่ายนะ เข้าใจเองนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ประมาณว่าข้างบ้านทำไอ้นี่อยู่นะคะ ใส่ข้างห้องเขาทำไอ้ ทำครัวอยู่ อันนี้เป็นคะน้า มันตระกูลคะน้านะคะ ถ้าเป็นก็คือคะน้า คล้ายๆกับคะน้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อะไรที่เขาเรียกกันนะนะ นะ ถุงนึงก็มีไม่กี่เมล็ดนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ มะเขือเทศ ที่คล้ายๆกับว่าเป็น เอ่อ คล้ายๆกับมะเขือเทศ เอ่อ ที่กินกับสลัดนะจ๊ะ ลูกกลมๆเรียวๆเล็กๆเรียวๆเป็นพวงๆนะจ๊ะ อ่า ปีนี้ใส่เยอะหน่อย อันนี้มะเขือเทศไทยที่กินกับส้มตำนะจ๊ะ ที่เขานิยมตำส้มตำ อันนู้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งว่าจะลง เอ่อ เอ่อ สลัดที่ว่าปลูกด้วยน้ำนะคะ ก็แบ่งมาปลูกตรงนี้บ้างนะ ก็ พอดีก็ทำไม่ทันนะ ทำขยายไปเยอะก็ทำไม่ทัน เนี่ยจ้ะ อ่า ไปดูอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ อันนี้ก็เป็น หอม หอมป้อมป่ะ หอมป้อมที่เขาเอ่อกินกับผัดไทยค่ะ หอมเรียวๆใบยาวๆนะจ๊ะ ที่กินกับผัดไทยอะนะ อันนี้พี่แหม่ม พี่แหม่มที่อยู่โทซงนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์ให้ ปีนี้ก็ได้เลิกได้ใช้นะคะ ก็เดี๋ยวพอเขาขึ้นปุ๊บก็แยก แยก แยกสักสามสี่กอนะคะ เอาไปปลูกในสวน อันเนี้ยปลูกครั้งเดียวนะคะ ถ้าเขาขึ้นแล้วคือครั้งเดียวจริงๆ ก็คือมีแต่ว่าจะ เขาจะขยายไปหน้านะจ๊ะ นี่จ้ะ บางคนปลูกเป็นกอบเป็นกำได้ขายด้วยนะคะ อันนี้คือได้กินได้แบ่งปันก็โอ้โหก็สุขใจแล้วจ้ะ มามีอะไรมั่ง อันนี้คือพริก พริกโคตรเผ็ดนะคะ <laughs> เผ็ดสำหรับนุ่นนะคะ พริกก็เอาใส่อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปแยกพอเขาขึ้นหน่อย ขึ้นสักสามสี่ใบแล้วก็ไปแยกเขานะ อันนี้ก็พริกขี้หนูค่ะ พริกขี้หนู พริกขี้หนู ส่วนอันนี้ อ่ะ วนวนวนนิดนึง อันนี้ก็เนี่ยค่ะ บวบ คล้ายๆ บวบปะ เนี่ยจ้ะ ปลูกนิดนึง ไม่ได้เยอะอะไรนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ บวบเหมือนกัน <laughs> เออ ถ้างั้นก็ไม่นิดนะ เฮ้ย ทำไมมันมาอย่างนี้ อ๋อ นี่จ้ะ อันนี้คือบวบนะ เห็นไหมถ้าไม่ mark อย่างเงี้ยเดี๋ยวจำไม่ได้จริงๆเลยค่ะ อันนี้คือบวบ แล้วก็สองแถวนี้ ไอ้สองอันนี้คือแตงกวาไทย แตงกวาที่นี่ยังไม่ได้นะคะ ก็พอดีมีเมล็ดพันธุ์แตงกวาไทยก็ใส่ไปก่อนอะแตงกวาที่นี่เผลอๆก็เดี๋ยวไปซื้อเอานะคะ เป็นที่โทชมก็ไม่กี่บาทนะคะ ก็อาจจะซื้อสักสองต้นพอค่ะ แล้วก็มีพริกขี้หนูพริกขี้หนู แล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกหยวก พริกหยวก อันนี้ก็น่าจะเป็นพริกหยวก ไอโฟน ตัวนี้พริกหยวก ไอโฟน อันนี้พริกหยวกน่าจะสารพัดสีนะคะ ไม่ขี้เกียจแยกไม่แยกแล้ว รวมไปเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะคะ มีแบบทั้งรวมแล้วก็แยกสีไปด้วยนะ แต่ทีนี้ก็เลยเออเอาถุงที่ว่ารวมมาใส่ แล้วก็ใส่สีเหลืองเข้าไปหน่อยเพราะชอบกินสีเหลืองนะจ๊ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าจ้า